อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ คลิปที่ 25 ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมด 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 22 อายะห์ที่ 22
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
คำแปล ผู้ทรงทำแผ่นดินให้เป็นพื้นลาดสำหรับสู่เจ้า และชั้นฟ้าเป็นหลังคา และทรงส่งน้ำมาจากฟากฟ้า และทรงให้ผลไม้ต่างๆ งอกเงยออกมาเพราะเหตุนั้น เพื่อเป็นเครื่องยังชีพสำหรับสู่เจ้า ดังนั้น เมื่อสู่เจ้ารู้ดีอยู่แล้ว ก็จงอย่าตั้งสิ่งใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์ อรรถาธิบายเพิ่มเติม 23 ของประโยคที่ว่า ก็จงอย่าตั้งสิ่งใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์ อรรถาธิบายเพิ่มเติม 23 อรรถาธิบายว่า คัมภีร์กุรอานเน้นตรงจุดนี้เป็นอย่างมาก เพราะถือว่าการตั้งสิ่งใดขึ้นเสมอกับอัลลอฮ์ หรือตั้งสิ่งใดเป็นภาคีกับพระองค์นั้น คือสาเหตุรากเหง้าของความเจ็บป่วยของโลก ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้มีการนำเอารูปปั้นหิน บุคคล ชาติ หรือรัฐมาเป็นสิ่งควบคู่กับอัลลอฮ์ในการเคารพสักการะหรือจงรักภักดีและเชื่อฟัง ดังนั้นกุรอานจึงได้แนะนำผู้คนให้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์แต่เพียงพระองค์เดียว เมื่อพวกเขายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างมนุษยชาติและทุกสรรพสิ่งที่มาให้ดำรงชีวิตอยู่ จบอายะห์ที่ 22 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้า 50 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ